สวัสดีครับ การใช้ภาษาในการสื่อสารมีความสำคัญในชีวิตประจำวันครับ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราใช้ภาษาแล้วเนี่ยย่อมก่อให้เกิดบรรลุวัตถุประสงค์ใดวัตถุประสงค์หนึ่ง ดังนั้นเราจะทำความเข้าใจเกี่ยวกับนิยามความหมายครับ อวัจนภาษา วัจนภาษา ประสิทธิภาพในการใช้ภาษา สัมพันธภาพครับ ผู้รับสาร ผู้ส่งสาร สื่อ แล้วก็ สิ่งต่างๆที่มาข้องเกี่ยวกัน สิ่งเหล่านี้แหละเป็นการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารครับ แล้วสิ่งสำคัญเลยครับ ประเด็นแรกที่เราจะต้องทำความเข้าใจกันเลยคือ ความหมายและองค์ประกอบของการสื่อสารครับ เราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้เราใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารเนี่ยมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Twitter Facebook หรือแอปพลิเคชัน LINE ครับ เราจะเห็นได้ว่าเราสื่อสารกัน แต่เราคิดไหมครับว่าถ้าเราสื่อสารแล้วเนี่ยเราสื่อสารแค่การพูดอย่างเดียวใช่ไหม ไม่ใช่แล้วครับ เรามีทั้งการเขียน การพิมพ์ หรือสัญลักษณ์ต่างๆ ในการสื่อสารด้วยเช่นกัน ประเด็นของการสื่อสารคือกระบวนการของการถ่ายทอดสารครับ จากบุคคลหนึ่งไปยังอีกบุคคลหนึ่ง โดยผ่านสื่อ ดังนั้นเราจะใช้รูปแบบไหนก็ได้ในการสื่อสารครับ รูปแบบต่างๆเนี่ยก็จะมีหลายๆ รูปแบบด้วยกันครับ การสื่อสารที่ดีเนี่ยต้องกำหนดจุดประสงค์ที่สำคัญไว้เลยครับ ก็คือมีด้วยกัน 4 จุดประสงค์ครับ จุดประสงค์ที่ 1 คือให้รายละเอียดหรือข้อมูล การให้รายละเอียดหรือข้อมูลนี้เนี่ยเราต้องให้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงครับ เรื่องราวต่างๆ ที่เราประสบพบเจอกัน เราให้ข้อมูลได้หมดเลย จุดประสงค์ข้อที่ 2 ครับ ให้การศึกษาครับ การให้การศึกษาเนี่ยก็คือการให้ความรู้นั่นเอง ความรู้มีหลายรูปแบบ มีหลายโอกาส เราจะให้สิ่งไหนบ้าง ก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราได้รับนั่นเอง การให้ความบันเทิงก็คือมุ่งให้ความเพลิดเพลินเจริญใจ สบายอารมณ์พักผ่อนหย่อนใจ เกิดความสนุกสนานและขบขันนั่นเองครับ จุดประสงค์ข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ 4 โน้มน้าวใจ ก็เพื่อให้เราเนี่ย ติดตาม คล้อยตาม แล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านั้นได้ เมื่อเราทราบถึงจุดประสงค์ของการสื่อสารไปแล้ว เราไปดูซิครับว่าองค์ประกอบของการสื่อสารประกอบด้วยอะไรบ้าง ถึงจะทำให้การสื่อสารประสบความสำเร็จนั่นเองครับ ไปดูองค์ประกอบแรกครับ ผู้ส่งสาร ผู้ส่งสารที่ดีคือผู้ที่เริ่มต้นการสื่อสารทั้งหมดทั้งมวลเลยครับ ไม่มีผู้ส่งสารไม่ได้ ดังนั้นผู้ส่งสารคือสิ่งสำคัญที่สุดครับ จะต้องประกอบด้วยมีทักษะในการสื่อสารครับ ผู้ส่งสารจะต้องพูดได้ จะต้อง เขียนได้ อ่านได้ และฟังเป็น สิ่งเหล่านี้ผู้ส่งสารจะต้องมีครับ แล้วก็มีความรู้ในเรื่องที่สื่อสารด้วย มีความรู้อย่างเดียวไม่พอครับ จะต้องรู้รายละเอียดต่างๆ ในสิ่งที่ถ่ายทอดไปด้วยเช่นกันครับ มีทัศนคติที่เหมาะสม ผู้ส่งสารควรมีทัศนคติที่รู้ว่าเราควรทำอะไรทำเช่นใด และก็เข้าใจระบบระบอบวัฒนธรรมที่แตกต่างกันของผู้รับสารนั่นเองครับ เราไปดูสารบ้างครับ สารนะครับรหัสของสารนะครับเนื้อหาของสารการจัดการสารคือสิ่งสำคัญครับสารคือเนื้อหาสำคัญที่ผู้ส่งสารต้องการถ่ายทอดนั่นเองรหัสของสารอาจจะเป็นภาษาก็ได้ครับถ้อยคำก็ได้สัญลักษณ์ก็ได้ครับเนื้อหาของสารมีความยากมีความง่ายแตกต่างกันไปของผู้ส่งสารนั่นเองครับการจัดการสารก็คือการจัดลำดับความคิดนะครับเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อที่จะบอกให้รู้ว่าผู้ส่งสารเข้าใจเนื้อหามากแค่ไหนผู้รับสารย่อมตอบรับเนื้อหาได้มากแค่นั้นครับ ช่องทางหรือสื่อเป็นอุปกรณ์หรือเป็นตัวกลางอีกอย่างหนึ่งครับที่จะนำสารไปสู่ผู้รับสารได้เป็นอย่างดีครับเป็นสื่อธรรมชาติก็ได้ครับเช่นเสียงเราโดยทั่วๆไปนี่เองนะครับคลื่นแสงก็ได้ครับหรือถ้าไม่ใช้เสียงเราใช้เอกสารในการสื่อสารก็ได้หรือไมโครโฟนครับห้องใหญ่ๆห้องกว้างมากเราพูดถึง 200-300 คนไม่ได้ยินครับเราต้องใช้ไมโครโฟนครับถึงจะได้ยินกันทั่วถึงห้องหรือจอโปรเจคเตอร์เราอยากที่จะสาธิตอะไรก็ตามฉายขึ้นจอเลยครับอันนี้เข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง สุดท้ายครับผู้รับสารครับจะต้องมีทักษะในการสื่อสารครับผู้รับสารจะต้องฟังได้ครับจะต้อง อ่านได้ครับนะครับฟังได้อ่านได้แล้วเนี่ยจะต้องเข้าใจด้วยนะครับและก็มีทัศนคติที่ดีต่อผู้ส่งสารนั่นเองถ้าเราไม่ชอบผู้ส่งสารเราไม่ฟังเนื้อหาสาระเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ครับเราต้องพิจารณาจากสารเพียงประการเดียวหรือมีความพยายามในการรับสารเราต้องมีความอดทนครับเนื้อหาสารจะยากแค่ไหนไม่อยากฟังแค่ไหนต้องอดทนไว้ก่อนครับเพราะสิ่งเหล่านั้นจะทำให้เราเกิดความรู้และรู้กว้างครับและสิ่งสำคัญเลยครับมีปฏิกิริยาตอบสนองเช่นการพยักหน้าการยิ้มคิ้วขมวดนะครับสิ่งเหล่านี้นี่แหละครับเป็นการสื่อสารที่จะทำให้เราเกิดผลสำเร็จและก็บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ผู้ส่งสารได้สื่อสารไว้และการสื่อสารที่ดีเราต้องคำนึงถึงองค์ประกอบที่กล่าวไว้ข้างต้นครับ เคยสังเกตกันไหมครับว่าในการสื่อสารในชีวิตประจำวันของเราเราใช้ภาษาประเภทไหนบ้างครับ มีทั้งการใช้เสียงที่พูดมีการใช้ท่าทางแล้วรู้หรือเปล่าว่าภาษาเหล่านั้นเขาเรียกว่าอะไรเราไปทำความเข้าใจกันเลยครับเรียกว่าวัจนภาษาและอวัจนภาษานั่นเองเราไปดูกันครับว่าวัจนภาษาคืออะไรครับวัจนภาษาคือการสื่อสารโดยใช้ถ้อยคำเพื่อให้เกิดความเข้าใจได้ง่าย วจนภาษาคือการใช้ภาษาถ้อยคำนั่นเองครับใช้ถ้อยคำอย่างไรบ้างเพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจที่ง่ายเช่นการออกเสียงที่ถูกต้องครับการเขียนที่ถูกต้องเช่นเราจะบอกเพื่อนว่ารักเราต้องบอกว่ารักไม่ใช่รักอย่างนี้เป็นต้นมันจะเป็นเสน่ห์ของการออกเสียงในการสื่อสารด้วยวจนภาษาอย่างหนึ่งครับหรือใช้คำที่ถูกต้องเหมาะสมและชัดเจนใช้ประโยคถูกต้องครับประโยคถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ด้วยนะครับมีการลำดับคำมีการเรียงคำประธานกริยากรรมได้อย่างถูกต้องแล้วส่วนขยายก็ต้องวางไว้หลังส่วนที่มันจะขยายนั่นเองนะครับประโยคไม่กำกวมครับบางครั้งเราฟังอะไรต่างๆมากมายเนี่ยเราอาจจะไม่เข้าใจเพราะว่าประโยคเหล่านั้นกำกวมอย่างเช่นคุณทำแบบนี้ผมเสียนะ เข้าใจว่าอย่างไรครับเข้าใจว่าตัวของผมเองนี่แหละเสียแต่ไม่ใช่เช่นนั้นครับหมายถึงคุณทำแบบนี้ผมเสียนะก็คือผมที่อยู่บนหัวเรานั่นเองดังนั้นการใช้ประโยคกำกวมก็ไม่ควรใช้ครับประโยคกระทัดรัดคือเราต้องพูดสั้นๆง่ายๆไม่เยินเยอะครับเพราะว่าเวลามีจำกัดนั่นเองนะครับเราต้องสื่อสารได้อย่างชัดเจนและครบถ้วนประโยคสละสลวยเมื่อเรามีเวลาเยอะขึ้นมากขึ้นเรามีความพิถีพิถันในการใช้ภาษามากขึ้นเรามาสำรวจการใช้ถ้อยคำภาษาเราสิครับว่าสละสลวยหรือยังนะครับพร้อมที่จะสื่อสารและถ่ายทอดออกไปหรือยังแล้วก็ประโยคแต่ละประโยคต้องมีความสัมพันธ์กันครับสัมพันธ์ในที่นี้คือจะต้องบอกถึงสาเหตุผลลัพธ์ได้ถูกต้องนั่นเอง ในขณะเดียวกันเมื่อเรารู้แล้วว่าวัจนภาษาคือภาษาที่ใช้ถ้อยคำครับ ในขณะเดียวกันอวัจนภาษาก็เช่นกันครับเป็นการสื่อสารที่ไม่อาศัยถ้อยคำหรือคำพูดนั่นเองแล้วจะอาศัยอะไรเพื่อที่จะก่อให้เกิดความหมายและรับรู้ได้กันบ้างเราไปดูครับ สีหน้าสายตาสื่อสารได้ไหมครับเราไม่ต้องพูดเลยครับว่าเราจะเป็นยังไงเราไม่สบายหรือเราโกรธใครเราสีหน้าไปเลยครับสีหน้าโกรธคิ้วขมวดหน้าแดงก่ำ นะครับหรือสายตาจ้องเขม็งนี่คือบอกความหมายได้หมดโดยเราไม่ต้องพูดว่าเราไม่พอใจนะเรากำลังโกรธนะไม่ต้องพูดครับท่าทางการใช้แขนนะครับขามือต่างๆใช้ได้มากมายครับเช่นเราโบกมือนะครับบ๊ายบายนะครับได้หมดหรือเราบอกว่ายอดเยี่ยมมากนะครับหรือโอเคอย่างนี้เป็นต้นนะครับใช้ได้หมดเลยสื่อสารความหมายได้หมดน้ำเสียงครับเบาหนักทุ้มทอดเสียงนะครับใช้ได้นะครับเหมาะสมกับอารมณ์เวลาครับเวลาแต่ละคนเนี่ยมีความต่างกันสำคัญต่างกันเราให้เวลาที่ต่างกันด้วยครับวัตถุเครื่องประดับต่างๆทุกคนสื่อสารได้หมดบางคนมีนาฬิกาเหมือนกันครับแต่นาฬิกาคนละแบบกันบอกถึงรสนิยมได้เป็นอย่างดีครับหรือระยะห่างครับเรา อยู่ใกล้กับคนที่เราคุ้นเคยแต่ถ้าเราไปเจอใครที่ริมถนนเราจะสนทนากับเขาแบบใกล้ชิดไหมครับก็ไม่เราจะเว้นระยะห่างใช่ไหมครับหรือการสัมผัสเช่นกันเช่นการโอบเอวนะครับการโอบไหล่นะครับการจับมือเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความหมายได้ วจนภาษาเนี่ยต้องคำนึงถึงกฎเกณฑ์ในการใช้ของภาษาโครงสร้างของภาษาครับเลือกคำยังไงใช้ถ้อยคำอย่างไรเรียงประโยคอย่างไรต้องพิจารณาได้อย่างถี่ถ้วนครับและก็ต้องใช้ให้เหมาะกับบุคคลกาลเทศะและโอกาสรวมถึงสภาพแวดล้อมด้วยครับ ในขณะเดียวกันอวัจนภาษาจะต้องมีข้อพิจารณาด้วยเช่นกันเช่นต้องสอดคล้องกับสถานการณ์เหมาะกับผู้ส่งสารเหมาะกับผู้ส่งสารอย่างไรเช่นบางคนเนี่ยคิดว่าการใช้อวัจนภาษาโดยเลียนแบบจากบุคคลอื่นมาเป็นสิ่งที่ดูดีแล้วแต่หารู้ไม่ว่าเมื่อเรานำมาประยุกต์ใช้กับเราเนี่ยไม่เหมาะสมดังนั้นเราไปเรียนแบบจากคนอื่นได้ครับแต่เราต้องรู้ด้วยว่าเรามีบุคลิกแบบไหนและเราจะเรียนแบบแบบไหนนะครับให้เหมาะกับบุคลิกภาพของเราเองหรือเหมาะกับจุดประสงค์ครับเช่นถ้าเรากำลังสอนนักเรียนนะนักเรียนระดับชั้นอนุบาลครับตัวเล็กๆครับเราจะทำท่าทางมือนะครับอาจจะทำท่าเป็นนกก็ได้หรืออาจจะทำท่าเป็นกระต่ายก็ได้หรือจะบอกว่าสิ่งนี้ใหญ่มากสิ่งนี้เล็กนิดเดียวอย่างนี้เป็นต้นนี่คืออวัจนภาษาที่จะต้องทำให้สอดคล้องกับสถานการณ์และเหมาะกับผู้ส่งสารเราได้เรียนรู้ไปแล้วครับว่าการใช้ภาษามีทั้งการใช้วจนภาษาและอวัจนภาษาสิ่งสำคัญคือทั้งสองอย่างนี้สามารถใช้พร้อมๆกันได้เพื่อที่จะทำให้การสื่อสารมีความชัดเจนเข้าใจและน่าดึงดูดใจมากยิ่งขึ้นครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่านักพูดที่มีชื่อเสียงในปัจจุบันเขาทำอย่างไรที่ทำให้การสื่อสารในแต่ละครั้งของเขาประสบความสำเร็จและเป็นที่โจษจันกันกับทุกๆคน เรามาเรียนรู้กันครับว่าการสื่อสารของเขาเหล่านั้นเนี่ยเขาทำอย่างไรเขาก็คำนึงถึงประสิทธิภาพและสัมพันธภาพในการสื่อสารครับแต่เราจะไม่รู้เลยถ้าเราไม่คิดว่าภาษาทุกภาษาเนี่ยมันมีความสำคัญและก็สัมพันธ์กัน หนึ่งคือผู้ส่งสารหรือผู้เข้ารหัสครับผู้ส่งสารหรือผู้เข้ารหัสนี้เราก็คือผู้ที่ถ่ายทอดเนื้อหาสาระต่างๆออกไปนะครับจะต้องมีทัศนคติที่ดีจะต้องรู้เรื่องราวต่างๆได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนในขณะที่ผู้รับสารหรือผู้ถอดรหัสก็คือจะต้องถอดรหัสหรือตีความเนื้อหาสาระจากผู้ส่งสารเพื่อก่อให้เกิดความเข้าใจนะครับเมื่อเกิดความเข้าใจแล้วปฏิบัติได้อย่างถูกต้องหรือไม่ ในขณะที่ตัวสารครับตัวสารก็คือ เนื้อหาสาระนะครับที่ผู้ส่งสารส่งออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นเอกสารไม่ว่าจะเป็นถ้อยคำไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์สื่อสารอะไรออกมาเราสามารถที่จะถอดได้หรือเปล่า ต่อไปช่องทางนะครับหรือสื่อ ช่องทางหรือสื่อเนี่ยเป็นตัวนำสารเพื่อที่จะไปถึงผู้รับสารได้เป็นอย่างดีครับเราจะเลือกช่องทางหรือสื่อแบบไหนขึ้นอยู่กับบริบทและสถานการณ์แต่ละครั้งหรือขึ้นอยู่กับผู้รับสารด้วยเช่นกันนะครับ ประการแรกคือ คู่สื่อสารลักษณะดึงดูดใจมีลักษณะดึงดูดใจอย่างไรนะครับคู่สื่อสารเนี่ยรูปร่างหน้าตาดีบุคลิกดีสวยหล่อเราอยากดูอยากคุยอยากพูดกับเขาไหมครับถ้าอยากคุยอยากพูดนั่นคือสัมพันธภาพเกิดขึ้นแล้วนั่นเองความใกล้ชิดล่ะครับบุคคลที่มีความใกล้ชิดเราครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือเพื่อนสนิทเรานะครับหรือเป็นแฟนเราเราก็อยากที่จะคุยด้วยแต่สำหรับคนแปลกหน้าเราอยากจะคุยแบบใกล้ชิดไหมครับไม่เลยนะครับประการต่อไปครับการให้แรงเสริมกับ ผู้สื่อสารนะครับกับคู่สื่อสารเราให้แรงเสริมยังไงคนทั่วไปย่อมอยากจะสื่อสารกับผู้ที่พูดจาไพเราะผู้ที่ชอบให้คำชมถ้ามีคนมาดุด่าว่าเราเราอยากจะสนทนากับเขาไหมครับก็ไม่ดังนั้นเนี่ยเราต้องการแรงเสริมครับแรงเสริมคือทำยังไงก็ได้ให้เราเกิดการที่อยากที่จะคุยต่อเป็นการสร้างสัมพันธภาพให้กับเรานั่นเองความคล้ายกันของคู่สื่อสารครับชอบอะไรเหมือนกันนะครับชอบออกกำลังกายเหมือนกันเป็นคนใต้เหมือนกันอย่างนี้ทำให้สัมพันธภาพดียิ่งขึ้นหรือเสริมความแตกต่างของคู่สื่อสารคนชอบคุยจะชอบพูดกับคนที่ชอบฟังเหล่านี้เป็นความแตกต่างที่ลงตัวนั่นเองนะครับ ต่อไปเราจะทำอย่างไรเพื่อพัฒนาทักษะในการสื่อสารให้ดียิ่งขึ้นนะครับข้อที่1ครับพยายามขยายประสบการณ์ให้กว้างไกลมีกิจกรรมอะไรไปทำเลยครับออกไปค้นหาความรู้ทักษะต่างๆเกิดจากการไปขวนขวายนั่นเองข้อที่2ครับฝึกฝนให้มีความอดทนอดกลั้นบางครั้งเราพูดไปเพื่อนพูดมาหาเราหรือว่าเราฟังเพื่อนพูดแล้วเนี่ยพูดไม่โดนใจไม่ถูกใจเราแสดงสีหน้าบึ้งตึงอันนั้นไม่ควรครับสิ่งสำคัญเลยคือพยายามอดทนอดกลั้นครับข้อที่3ครับมันปรับปรุงสัมพันธภาพอยู่เสมอ คนเรานะครับเมื่อคุยกันแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าทิ้งช่วงห่างกันไปเลยครับต้องมีการสานสัมพันธ์ครับต้องถามสาทุกข์สุขดิบกันบ้างนะครับและข้อที่4ครับมันพัฒนาความถูกต้องในการสื่อสารหมายความว่าเราจะต้องมีการฝึกทักษะครับเราพูดได้นะครับเราเขียนได้ แค่นั้นไม่พอเราต้องฝึกทักษะก่อให้เกิดการพูดเป็นและเขียนเป็นนั่นคือผลสัมฤทธิ์ในการที่จะสื่อสารแล้วเกิดความประทับใจและน่าสนใจ การสื่อสารทุกการสื่อสารครับจะประสบความสำเร็จไม่ได้เลยถ้าเราไม่ฝึกฝนเพราะการฝึกฝนที่ดีคือการพัฒนาตัวเราเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสื่อสารการฟังการพูดการอ่านการเขียนนี่คือทักษะที่เราต้องหมั่นฝึกฝนครับ ภาษาเพื่อการรับสารหลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นสิ่งที่ยากครับแต่ไม่ยากเลยภาษาเพื่อการรับสารในที่นี้จะกล่าวถึงภาษาเพื่อการรับสารของการฟังนะครับแล้วก็การอ่านนั่นเองนะครับเรารับสารด้วยการฟังเยอะแยะมากมายครับเราอ่านมาแล้วเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นการอ่านตำราอ่านการ์ตูนอ่านบันเทิงคดีเรื่องสั้นต่างๆมากมายเราอ่านทั้งหมดแต่เราจะเข้าใจหรือเปล่ามันอยู่ตรงนี้ครับเราไปดูกันก่อนครับการฟังเรารับสารด้วยการฟังการฟังเนี่ยมีความสำคัญหลายๆด้านเลยครับเราไปดูกันครับว่าการฟังมีความสำคัญในด้านไหนกันบ้างด้านแรกครับการดำเนินชีวิตประจำวันเรานั่งอยู่เฉยๆเราก็ได้ยินเสียงแล้วครับเราฟังแล้วครับเปิดทีวีไว้เราไม่หันไปดูเราก็รู้เรื่องราวเหล่านั้นได้การฟังดำเนินในชีวิตประจำวันเนี่ยเราเนี่ยมีการใช้เพื่อเพิ่มพูนความรู้ก็ได้ใช้เพื่อที่จะรับรู้เรื่องราวต่างๆของสังคมก็ได้ครับหรือ มีความสำคัญในด้านสังคมครับสังคมในที่นี้คือเรารู้รอบรู้กว้างสังคมเพื่อนบ้านเราเป็นอย่างไรไม่ใช่รู้เฉพาะในบ้านของตัวเราเองเท่านั้นแล้วช่วงนี้ยุคนี้โควิดอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับเรารู้ได้หมดเลยเรารู้ได้จากการฟังนั่นเองครับหรือการศึกษาครับจะเห็นได้ว่านักศึกษาทุกคนเลยนะครับจะต้องมีการฟังที่ดีครับการศึกษาเป็นสิ่งสำคัญครับเราฟังจากไหนบ้างฟังจากสื่อออนไลน์นะครับฟังจาก YouTube ก็ได้นะครับหรือว่าฟังจากสื่อต่างๆนะครับ ที่จะเพิ่มความรู้ให้กับเราการฟังในลักษณะนี้เนี่ยจะต้องตั้งใจฟังนะครับอย่างละเอียดรู้รายละเอียดที่ลึกซึ้งนะครับการทำงานครับเราฟังอะไรฟังหัวหน้าสั่งงานครับฟังการประชุมครับหรือว่าฟังการอภิปรายฟังการโต้แย้งกันฟังการตำหนิติเตียนกันเพื่อที่จะให้งานเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับหรือทักษะทางภาษาอื่นๆเราฟังแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะฝึกฝนทักษะภาษาอื่นได้ครับเพราะว่าการฟังที่ดีเนี่ยก่อให้เกิดการพูดที่ดีด้วยครับเช่นเราฟังเนี่ยเราขาดการทักษะการฟังแล้วเราฟังไม่ถูกต้องเราก็พูดไม่เป็นครับเช่นรัก เราก็กระดกลิ้นไม่ได้หรือภาษาอังกฤษเราก็จะสเตรสไม่ได้นั่นเองนะครับเราขึ้นอยู่กับการฟังเห็นไหมล่ะครับว่าการฟังมีความสำคัญมากมายเลยครับการฟังที่ดีต้องไม่มีสิ่งนี้จดจำไว้เลยครับต้องไม่มีสิ่งนี้ข้อที่1เลยครับก่อนฟังคิดไว้เลยว่าเรื่องที่ฟังไม่น่าสนใจห้ามคิดครับเพราะว่าเป็นการปิดประตูตัวเองนั่นเองนะครับข้อที่2ครับวิจารณ์เสียงหรืออากัปกิริยาของผู้พูดไม่ควรครับเพราะว่าเราฟังอะไรเราฟังเนื้อหาสาระแต่เราไม่ได้ไปวิจารณ์หรือว่า พิจารณาบุคลิกของเขาว่าเขาไม่ดีเขาไม่หล่อเขาดำเขา เขาไม่ขาวอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าผู้หญิงไม่สวยไม่ฟังไม่ใช่ประเด็นครับห้ามทำแบบนี้เด็ดขาดหรือมีอคติอคติก็ไม่ควรมีครับคนที่มีอคตินั่นหมายความว่าปิดรับข้อมูลข่าวสารโดยปริยายเลยนะครับหรือไม่ตั้งใจฟังปกติควรตั้งใจฟังนะครับไม่ว่าเมื่อเกิดการฟังแล้วจะต้องเกิดการคิดต่อนะครับคิดตามด้วยและสิ่งสำคัญคือจดบันทึกสารอย่างละเอียดไม่ควรทำครับเพราะอะไรเพราะเราฟังเรามัวแต่ไปบรรจงในการจดรายละเอียดบรรจงกับรูปแบบที่สวยงามจนเกินไปจนทำให้เราพลาดในสิ่งที่ดีๆหรือพลาดประเด็นสำคัญสำคัญนั่นเองครับการอ่านกันบ้างครับการอ่านก็คือสิ่งที่ ถ่ายทอดนะครับไม่ว่าจะเป็นความคิดความรู้ต่างๆนะครับด้วยลายลักษณ์อักษรครับจุดประสงค์ของการอ่านมีด้วยกัน4ประการนะครับประการแรกอ่านเพื่อความเพลิดเพลิน นะครับขบขันนะครับผ่อนคลายใจนะครับหรืออ่านเพื่อแสวงหาข้อมูลครับเช่นอ่านอะไรบ้างอ่านหนังสือท่องเที่ยวครับเราเจาะจงไปเลยครับว่าเราจะไปตรงไหนหาข้อมูลเลยครับหนังสือท่องเที่ยวมีประมาณ500กว่าหน้าจะไปไหนไปเชียงใหม่เปิดเฉพาะเชียงใหม่มีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างเปิดตรงนั้นเลยครับหรืออ่านเพื่อศึกษาอย่างเช่น เอกสารประกอบการสอนชุดวิชานะครับของมสธ.นี่แหละต้องอ่านรายละเอียดครับต้องเข้าใจทุกอย่างทุกกลเม็ดทุกอย่างที่เขียนไว้ในชุดวิชาหรือการอ่านเพื่อตรวจสอบครับตรวจสอบเพื่อความถูกต้องชัดเจนนั่นเองเช่นอะไรบ้างครับใบสำคัญจ่ายนะครับหรือว่าใบแจ้งหนี้ต้องตรวจสอบนะครับจ่ายวันไหนนะครับสิ้นสุดวันไหนนะครับค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับวิธีการอ่านก็มีความหลากหลายครับเช่นอ่านสำรวจหนังสือสำรวจโครงสร้างทั่วไปครับชื่อเรื่องชื่อผู้แต่งคำนำสารบัญบรรณานุกรมเหล่านี้เป็นต้น อ่านแล้วให้เกิดความเข้าใจครับเข้าใจหรือรู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรนั่นเองอ่านเร็วอ่านเร็วขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับความยากง่ายของเนื้อหานั่นเองครับ อ่านเพื่อตีความครับ ตีความเหล่านี้เนี่ยอ่านแล้วต้องตีความเข้ากับสถานการณ์นั้นด้วยอ่านทั้งหมดแล้วค่อยมาตีความไม่ใช่ว่าอ่านจุดใดจุดหนึ่งแล้วตีความอ่านวิเคราะห์คือจำแนกแยกแยะออกเป็นส่วนๆได้นั่นเองอ่านวิจารณ์จะต้อง ควบคู่กับการอ่านวิเคราะห์ครับคือเราจะต้องรู้ว่าอะไรดีไม่ดีบกพร่องอย่างไรและก็ให้เหตุผลด้วยนะครับ สิ่งสำคัญเลยคือเมื่อเราอ่านทั้งหมดแล้วเนี่ยนี่คือภาษาเพื่อการรับสารถ้าเราฟังมากรู้มากอ่านมากก็ย่อมรู้มากสิ่งเหล่านี้แหละคือสิ่งที่เราควรทำครับ ครับในปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าถ้าเราจะส่งสารอะไรบางอย่างเนี่ยเราจะส่งสารกันอย่างไรครับเราส่งสารด้วยการพูดถูกต้องไหมครับเราส่งสารด้วยการ เขียนถูกต้องไหมครับดังนั้นเนี่ยเรามาดูกันซิว่าภาษาเพื่อการส่งสารเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับภาษาเพื่อการส่งสารอย่างแรกเลยที่กล่าวไปแล้วก็คือการพูดนั่นเองการพูดเนี่ยเป็นสิ่งที่ง่ายๆเลยที่เราสามารถทำได้แต่จะทำอย่างไรที่จะให้เราส่งสารแล้วเกิดประสิทธิภาพและบรรลุวัตถุประสงค์ของเราเราไปดูจุดประสงค์การพูดครับจุดประสงค์การพูดมีด้วยกันหลายๆจุดประสงค์แต่จุดประสงค์ที่ สำคัญเนี่ยเราแบ่งออกเป็น3ประการด้วยกันครับประการแรกคือให้ความบันเทิงใจเราพูดเนี่ยเราให้ความบันเทิงกับเพื่อนได้ครับพูดเพื่อความผ่อนคลายได้พูดเพื่อสร้างความ สนุกได้ตลกขบขันได้หรือปลอบใจได้นะครับนี่คือความบันเทิงแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในสื่อต่างๆนะครับหรือในโอกาสสำคัญเนี่ยเราไป search ใน YouTube ได้เลยมีการทอล์กโชว์ครับเราฟังเขาแล้วเขาพูดออกมาเราเกิดความบันเทิงไหมครับก็บันเทิงนะครับประการที่2ครับโน้มน้าวใจคำว่าโน้มน้าวใจเนี่ยจะต้องให้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้รับสารแล้วก็ต้องเชื่อด้วยการโน้มน้าวใจเราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราโน้มน้าวใจใครได้เนี่ยคนคนนั้นจะทำตามเราครับอย่างเช่นสื่อโฆษณาต่างๆนะครับใช้แล้วผิวขาวภายใน7วันซื้อไหมซื้อนะครับหรือสปอตโฆษณาต่างๆพูดออกมาบอกว่ากินแล้วนะครับรูปร่างผอมเพรียวเราซื้อไหมซื้อเหล่านี้แหละนี่คือ จุดประสงค์ของการพูดแล้วสื่อแล้วเกิดผลสำเร็จนะครับ แต่จุดประสงค์ที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือให้ความรู้การให้ความรู้คือการให้สาระสำคัญนำความรู้เหล่านั้นเนี่ยไปใช้ได้ในอนาคตความรู้มีหลากหลายศาสตร์หลากหลายสาขาแล้วแต่ว่าเราจะนำความรู้ศาสตร์ไหนไปใช้นั่นเองเราไปดูกันครับว่าเมื่อเราจะพูดเนี่ยเราต้องทำอย่างไรต้องวิเคราะห์ครับวิเคราะห์ใครผู้ฟังวิเคราะห์อะไรบ้างครับประการแรกคือวิเคราะห์วัยครับวัยไหนครับวัยเด็ก วัยรุ่นวัยผู้ใหญ่วัย เกษียณอย่างนี้เป็นต้นนี่แหละเราวิเคราะห์เพื่ออะไรเพื่อพูดให้ตรงจุดเขานั่นเองวิเคราะห์เพศครับเพศชายเพศหญิงเพศทางเลือกเราต้องวิเคราะห์ให้หมดครับเพราะว่าถ้าเราพูดแล้วเราไม่วิเคราะห์เลยเราไปพูดนะครับทางห้องมีผู้หญิงหมดแต่เราพูดเรื่องการซ่อมเครื่องยนต์ก็ไม่มีใครสนใจครับระดับการศึกษาก็เช่นกันครับนะครับระดับการศึกษาที่แตกต่างกันย่อมเข้าใจในสิ่งที่ผู้ส่งสารหรือผู้พูดเนี่ย แตกต่างกันด้วยนะครับจำนวนผู้ฟังที่เยอะๆ200 คน300 คนหรือเป็นกลุ่มเล็กครับ10 คน ก็แตกต่างกันเราต้องเตรียมเนื้อหาไปให้ครบถ้วนนั่นเองหรือกลุ่มทางสังคมครับไม่ว่ากลุ่มทางสังคมของวัฒนธรรมจีนนะครับฐานะนะครับ อาชีพเหล่านี้เนี่ยเราต้องวิเคราะห์ด้วยนะครับเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับการพูดนั่นเองแล้ววิเคราะห์อะไรอีกวิเคราะห์สถานการณ์ครับโอกาสนะครับโอกาสการพูดมีหลากหลายวิเคราะห์เลยครับเวลาพูดเริ่มต้นเวลาเท่าไหร่พูดกี่นาทีนะครับหรือสภาพแวดล้อมครับร้อนไปหนาวไปสภาพแวดล้อมอยู่ในวัฒนธรรมจีนอยู่ของชุมชนของชาวมุสลิมก็ต้องวิเคราะห์ด้วยเพราะว่าต้องพูดให้ตรงประเด็นและก็หลีกเลี่ยงในสิ่งที่วัฒนธรรมเหล่านั้นเนี่ยไม่พึงประสงค์นั่นเองครับเตรียมเนื้อหาเตรียมอย่างไรเนื้อเรื่องดีภาษาดีเสียงดีท่าทางดีก็ต้องเตรียมด้วยฝึกฝนด้วยครับฝึกฝนภาษาต้องฝึกฝนบ่อยๆครับบุคลิกภาพการแต่งกายนะครับการใช้มือหน้าตานะครับสายตาก็ได้เช่นกันเพิ่มความเชื่อมั่นครับต้องฝึกบ่อยๆครับฝึกพูดฝึกพูดก็จะเชื่อมั่นได้ประเมินการพูดครับเนื้อหาภาษาเวลาการปรับตัวย่อมประเมินการพูดได้นะครับสิ่งเหล่านี้คือประเด็นสำคัญเลยในการประเมิน ลักษณะเดียวกันครับ การเขียนคือการถ่ายทอดด้วยลายลักษณ์อักษรนั่นเองถ่ายทอดทุกเรื่องราวที่เราประสบขึ้นนะครับการเขียนเนี่ยก็มีจุดประสงค์ครับจุดประสงค์อย่างแรกคือบอกเล่าข้อมูลครับเราไปเจออะไรมาเราเขียนให้บุคคลอื่นเขารับทราบเช่นเขียนไดอารี่นะครับเขียนบันทึกประจำวันหรือว่าเขียนข้อมูลต่างๆนะครับจูงใจครับการเขียนจูงใจได้ไหมเช่นการจูงใจเพื่อที่จะให้ทำตามเราเห็นโปสเตอร์ครับการเขียนนะครับมีทั้งภาพมีทั้งฟอนต์เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับดึงดูดใจบันเทิงก็ได้เช่นกันแต่ทั้งหมดนี้เนี่ยจะต้องเขียนอย่างประณีตนั่นคือคำนึงถึงถ้อยคำที่ใช้แล้วสละสลวยนั่นเองครับขั้นตอนการเขียนก็มีหลากหลายขั้นตอนครับรวบรวมความคิดก่อนว่าจะทำอะไรจัดลำดับความคิดเป็นลำดับขั้นตอน 1 2 3 4 5 แล้วก็ลงมือเขียนเมื่อเขียนเสร็จแล้วเนี่ยตรวจทานนะครับให้ถูกต้องและก็ปรุงแต่งด้วยภาษาที่สวยงามครับจัดทำโครงเรื่องโครงเรื่องคือสิ่งสำคัญเหมือนแปลนบ้านครับ บ้านจะต้องมีแปลน การเขียนเนื้อหาจะต้องมีโครงเรื่องเนื้อหาต้องไม่สับสนครับ เราจะเห็นสิ่งที่ขาดครับการแบ่งหัวข้อหรือประโยคก็ด้วยเช่นกันนี่คือโครงเรื่องถ้าเราจัดทำแล้วเนี่ยเราจะไม่เจอสิ่งเหล่านี้เลยนะครับ สิ่งสำคัญเมื่อเราดำเนินการเขียนเรียบร้อยแล้วมีโครงเรื่องเรียบร้อยแล้วนะครับการเรียบเรียงเนื้อหาควรทำเช่นใดครับการใช้ถ้อยคำครับเลือกใช้ให้ถูกต้องนะครับตามกาลเทศะบุคคลด้วยนะครับการเขียนย่อหน้าแบ่งย่อหน้าชัดเจน1ย่อหน้าจะต้องมี1ใจความสำคัญเท่านั้นการลำดับความตามความสำคัญตามเวลานะครับหรือตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการเขียนคำนำจะต้อง น่าสนใจกระตุ้นนะครับให้ผู้อ่านติดตามได้และก็เขียนสรุปจะต้องให้ประทับใจสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นการสื่อสารเพื่อการรับสารนะครับ เมื่อเราทำแล้วเนี่ยเมื่อเรารับสารได้แล้วเนี่ยเราก็ต้องส่งสารไปนะครับสิ่งต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการส่งสารหรือการรับสารเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราใช้แล้วเนี่ยมันจะเกิดประสิทธิภาพได้เมื่อเราปฏิบัติตามขั้นตอนและวิเคราะห์องค์ประกอบต่างๆอย่างที่กล่าวไปแล้วข้างต้นครับ